สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แอครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
ลมหนาวพัดมา
เออ
ทำให้เรารู้สึกว่ามันหนาวหนาววูบวูบแต่ชอบ
แช่มชื่นอุรา ชอบไหม
ชอบสินะคะท่านผู้ชมชอบไหมเออ
คือ ส่วนใหญ่ก็ต้องชอบแหละทุกคนไปแสวงหาพื้นที่ที่มันอากาศมันเย็น
อากาศเย็นขึ้นภูกันเป็นแถว
จริงๆเราไม่ต้องการหนาวเย็นก็ได้ได้นะ
อ่าฮะ
ถูกไหมฮะเพราะหนาวเลยนี้เรานึกถึงต่างประเทศนะเราไอ้ถึงระดับหนาวเลยเนี่ยมัน
โอ้โหไม่ไหว ไม่ไหวอะค่ะ
ไม่ค่อยมีนะ
แค่หนาวเป็นเลขตัวเดียวก็ไม่ไหวแล้ว
ตัวเดียวเออ
เออไม่ไหวยิ่งยิ่งลบศูนย์ไปอีกเนี่ยไม่ได้เลย
โอ้โห ใช่ไหมบางที่ติดลบยี่สิบองศาบางที่ติดลบสี่สิบองศาบางที่นะไอ้นั้นไม่ไหว
ค่ะ คือแค่หนาวหนาวเย็นเย็นกว่าเดิมที่เคยร้อนละอุมาอย่างเงี้ยโอ้เราชอบล่ะ
ใช่ไหมชอบแล้วนะ
นั่นแหละเป็นที่ปรารถนาของพวกเรานี่ใช่ไหมคะ
เออ ก็จริงๆรายการของเราเนี่ยเราก็เป็นการก็เรียกว่าสำหรับคนที่คิดถึงความรู้สึกเก่าๆที่วิวัฒี
ทีวีวทีเก่าๆมาย้อนยุคกันมาฟังแฟนๆแต่ละคนแฟนวิทยากรแต่ละคน
เออใช่ไหม ใช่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 
เมาส์กันสมัยนั้นเราก็ไปค้นหาเทปมาโชคดี
อืม ใช่ไหม
โชคดีนะ
ที่เก็บเอาไว้ดี
เทปยังเก็บไว้ได้คุณภาพดี
คือจริงๆเป็นเทปที่มันไม่ไม่เสียหายเทปไม่ยานเพราะเราเก็บไว้ที่วัดยานถูกไหมครับ
ค่ะฝาก
ถูกไหม
ฝาก
คือเทปไม่เออ
สมเด็จท่านโอ้ท่านเมตตากับเรามากเลย คือท่านบอกว่ามันมีห้องที่ผลิตรายการโทรทัศน์ของดับเบิลยู
เออ
บี ที วีอยู่ใช่ไหมคะ
เออเอออ่าฮะ
แล้วก็เป็นห้องที่เก็บเทปเก็บอะไรเหมือนกัน
เออ
ถ้าจะมาเก็บไว้ที่นี่ก็ได้
มามาเก็บไว้ที่นั่นก็สะดวก
สะดวกค่ะ
ถ้าเก็บไว้ที่บ้านพี่แอร์ปานิยานไปแล้ว
ป่านนี้ยานไปแล้วแล้วก็ลาขึ้น
เออ เออแต่เก็บไว้ที่วัดยานปรากฏมีเฉพาะวัดที่ยานถูกไหมฮะแต่เทปไม่ยานเนี่ยสุดยอด
แล้วก็ใช้ไม่ได้แล้ว เทพไม่ยานวัดยานนาวาพูดให้มันเต็มเต็มสิของรัชกาลที่สามนะในรัชกาลที่สามวัดยานนาวาเออวันนี้ตามกติกานี่อาจารย์จะต้อง
ดีมาก เราเรียกสั้นๆไง อ่าดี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  วันนี้เรา ก็ต้องมีไวรัลมา
มีไวรัลมา
ไวรัลที่เราพูดเนี่ยต้องเรื่องเก่าๆมันเกี่ยวเรื่องอังกอร์วัดนครวัดนครธมไงเป็นมรดกโลกนะเนี่ย
อ๋อของประเทศเพื่อนบ้านเรา
สิ่งมหัศจรรย์ของโลกเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก
ใช่ประเทศเพื่อนบ้านพี่เคยไปแล้ว
หนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก
พี่เคยไปแล้วก็ไปเห็นต้นไม้ที่ไต่ขึ้นไปบนอาคารปราสาทนั้นจนน่ากลัวเลยแหละลากเลิกขึ้นมาอันเบ้อเร่อ
ลบ เออ ลองดู ลองมาดูการอนุรักษ์ของเขาดีไหมคลิปอันนี้
อ๋ออนุรักษ์เหรอคะเอาไปสิไปสิไปสิ
เออ อ่ะลองไปดูลองไปดูนะ
ไปดูกันหน่อย
យើងយើងប្រយ័ត្នត្រូវតែប្រយ័ត្នបាទ ត្រូវតែ ប្រយ័ត្ន
เอาเขาทำอะไรกันล่ะเนี่ย
เขาบอกว่านี่ไง
ប្រយ័ត្នព្រោះ យើង
คือมันเป็น
ព្រោះ
มันเป็นภารกิจอย่างหนึ่งในการที่จะอนุรักษ์ไอ้สิ่งที่มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกไว้เนี่ยนะ
គឺថា យើង យកចលៀតមក រឿង រឿង
ดูแลวัตถุโบราณ
โอ้ก็คือเนี่ยเห็นไหมฮะ
โบราณสถานเหล่านี้
ต้องปีนป่ายกันขึ้นไปเพื่ออะไรไปถอนพวกต้นหมากรากไม้ทั้งหลายที่มันขึ้นถูกไหมฮะ
เสี่ยงนะ จริงจริงจริงพอมันได้ความชื้นแล้วก็มันได้อาหารจากหิน
แน่นอน
เก่าๆเหล่านี้นะเป็นที่เพาะเกิดแล้วนกก็ก็ไปคาบเม็ดคาบอะไรมาหย่อนทิ้งไว้
ใช่ไหมฮะ ไปเอ อ เมล็ดข้ามเลยนะใช่ไหมฮะ
อ๋อมันก็มันก็งอกเป็นต้นนะเนี่ย
แล้ว แล้วจะทำยังไงคนเหล่านี้ดูที่ฮะเนี่ยมันเป็นความเสี่ยง
ពេលឡើងទៅដល់លើ ខ្លះណា យើង ក៏ត្រូវ វា ខ្លះណា ក៏ត្រូវ អូន ត្រូវដើរ អីចឹងបង
ใช่ไหมฮะมันเป็นความเสี่ยงแต่ก็เป็นหน้าที่เขาบอกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันก็เป็นความเสี่ยงแต่เขาก็ภูมิใจนะเขาก็เขาก็ต้อง
ហើយ ពេលខ្លះ ក៏ ត្រូវ
ที่ได้มีส่วน
តោង
ได้มีส่วน
อนุรักษ์
ចាប់ថ្ម ចាប់អី
อนุรักษ์ถูกไหมฮะ
ดูแล
មើលយើងប្រយ័ត្ន ដែរបង
ไม่ให้ผุพังไปกว่านี้
เพราะว่าที่ถ้าต้นไม้มันปล่อยให้มันใหญ่นี่มันทำลายนะรากมันทำลาย
รากมันแทรกไปในอิฐหินพังหมดเลยนะคะ
ถูกไหมฮะพังหมด
เสียรูปหมดเลยนะคะเนี่ยโอ้โห
ดูที่เนี่ย เนี่ยลงไปในรายละเอียดถูกไหมต้องไปอนุรักษ์มันถูกไหมฮะ
สูงขนาดนั้นเนี่ยนะ
เออ
ของบ้านเราเออต้นโพสิเออขึ้นง่ายง่าย
ดูเนี่ยเนี่ย นี่ต้นโพ ใช่ไหมฮะนี่ที่บ้านผมก็ยังมีลองมีเลยไหมต้นโพนี่มันมาจากไหนก็ไม่รู้ไอ้นกเนี่ยนะ
នេះ ទេអញ្ចឹង រោងទាំងអស់ហ្នឹង បើសិន ជាយើងមិន កាប់ទេ ធ្វើឲ្យ វា
ไม่รู้มันนกมันกินเม็ดจากไหนก็ไม่รู้ก็มาถ่าย
កាន់តែធំ ធំ សម្រាប់វា
ใช่ไหมฮะ
ใส่ รั้วใส่กำแพงเดี๋ยวก็งอกเป็นต้นเล็กๆมา
ថ្មវាកាន់តែ ធំទៅ ធ្វើឲ្យវា ក្រៀកថ្ម ប្រាសាទ ដល់ ពេលក្រៀកថ្ម ប្រាសាទ ទៅសឹងថា
บางทีที่บ้านเราอยู่บนชั้นสองเนี่ยนะมัน
ฮะ
កន្លែង គ្រឹះ
ไปขึ้นไปงอกกว่านั้นน่ะดูสิ
គ្រឹះប្រាសាទ វាក្រៀកវាអត់
เราก็เอาไม่ถึง
អី ទេតែ នៅលើ កំពូលវា ធ្វើឲ្យ
ถ้าปล่อยทิ้งไว้เนี่ยรากมันจะ
ដុះថ្ម
เป็นเรื่องเลย
ชอนชัยเข้าไปนะใน
ទៀតមក ធ្វើឲ្យ បណ្ដោយ ខូច
โอ้
อิฐหินดินปูนทรายทั้งหลายเนี่ยอันตรายนะคะ
ថ្មប្រាសាទនោះ ហើយជាងទៅ វាអាចវាពុកវា ផុយឬនិយាយរួមទៅវាបង្កបញ្ហាដល់ប្រាសាទ
อืม
นี่ประเทศกัมพูชาไหม
មក
กัมพูชาแคนโบเดียนะฮะ
นี่เขาพร้อมใจกันขึ้นไปดูแลเลยนะเนี่ย
เออ
ถ้าถ้าเมืองไทยเรามีศัพท์สำหรับคนดูแลต้นไม้พวกนี้เราเรียกรุกขกร พวกรุกขกรเนี่ยเขาจะมีหน้าที่ดูแลหมดแหละ
ពាក់ព័ន្ធនឹង រឿង សុវត្ថិភាព
ดูแลต้นไม้
รู้เรื่องเกี่ยวกับต้นไม้ตั้งแต่รากถึงยอดอ่ะ
សម្រាប់ យើង បងបង ភ្ញៀវជាតិ អន្តរជាតិ ឬសហគមន៍ ទាំងអស់គាត់មើ
ใช่ไหมคะ
คือ
លមកនៅពេលដែលគាត់មើលមក យើង ឡើងនៅ
ย่านนี้มันเป็นความเจริญของขอมในสมัยโบราณเลยไงถูกไหม
ជួរប្រាសាទ អង្គរវត្តមើលទៅគឺ
ใช่แล้ว
ตั้งแต่
គឺថា
ก็
สมัยพระเจ้าวรมันวรมันเลยนะฮะ
ហាក់ដូចជា ស្រាវ ហើយខ្វះ បច្ចេកទេស
โอ้โหเจ็ดร้อย
นี่แหละ
តែសម្រាប់គាត់
ปี
โอ้โห
គាត់ឡើងគឺ
เจ็ดร้อยแปดร้อยปีนะ
สุดยอดเลยนะ โอ
គាត់មិនបាន ប្រើខ្សែ
้
ชัยวรมันที่สอง
ខ្សែក្រវ៉ាត់
ชัยวรมันที่สองแล้วแล้วเนี่ย
ឬ ខ្សែក្រវ៉ាត់ អីទេ វា បង្កឲ្យគាត់ មានបញ្ហា វិញ
นี่คือสิ่งเขาเรียกมหัศจรรย์อันดับเจ็ดชุดเก่านะอันนี้ชุดใหม่นี่เขามีอีกชุดหนึ่งละ
อ๋อนี่เป็นเป็นชุดแรกที่ได้สิ่งมหัศจรรย์ของโลก
ชุดแรกได้รับสิ่งมหัศจรรย์ไง เมื่อก่อนเนี่ยสิ่งมหัศจรรย์ของโลกก็มีเนี่ยนะฮะ
ពួក គេអ្នក ផ្សេងផ្សេងឯង អ្នកធ្វើអីគេ មិនចាំចូល ធ្វើទេ ព្រោះអី
มีอียิปต์ไงเขามีไอ้
ការងារហ្នឹងវា ជា ប្រភេទ ការងារដែល
เออสฟิงซ์
ไม่ใช่สฟิงซ์
พีระมิด
พีระมิดอย่าง
តែ បើសិន
อือฮึ
นี้เป็นต้นเนี่ยกำแพงเมืองจีนอะไร
ណា ពួកគាត់ នឹងអត់
อ่า
เงี้ยนะ
មាន
ฮะฮะ
เป็นสิ่งมหัศจรรย์แบบเก่าเลยเนี่ยนะ
អត់មានចំណង់ ចំណូលចិត្តទៅ ចេះចង់
ค่ะรุ่น
อ่า
ធ្វើ គាត់
แรกๆมรดก
แล้ว
អត់ធ្វើ
โลกไหมเนี่ย
ก็เนี่ยฮะสโตนเฮนจ์
ហ្នឹងហើយ
ออสโตนเฮนของอลิฟเอ่อเอ่อของของ
อังกฤษอังกฤษที่ลอนดอนนะฮะ
อังกฤษ แล้วก็เลดสโตนไหมอ่ะของออสเตรเลียที่กลางสนามยังไม่ใช่
เอาไม่ไม่อันนั้นอันนั้นไม่ติดไม่ติดอ่าสโตนเฮนจ์นี่ติดนะฮะแล้วก็ทัชมาฮาล
อือฮึ อือฮ
นะฮะทัชมาฮาลนี่ของอินเดียพวกนี้เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกทั้งนั้นเลย
ึ ค่ะ ค่ะแล้วก็มา
เป็นชุดเก่า
ឡាញបាន ថែរក្សា
มาอังกอร์วัดนี่ของกัมพูชา
อังกอร์วัดนี่ของกัมพูชา
រួមថែរក្សា
อ๋อค่ะค่ะ
อืม
ឈើអីវាពុកនេះទៅ វាអាចជួបថ្ម
โอ้โห นี่เขาเสี่ยงนะเนี่ยที่จะขึ้นไปปีนป่ายบนนั้นแต่เขา
ខូចហើយ ហើយ វិញ អនាគត ខាងមុខ
เอาดูดูโอ้
ก็ทำ
ក្មេងជំនាន់ ក្រោយ
โหทิ้งมาต้นไม่ใช่
โอ้โห
អត់ឃើញ
เล็กๆนะ
มาเป็นกอเลยนะน่ะ
โอ้
มาเป็นกอ
เออเดี๋ยวมาดูสินะโอ้โยนั่นน่ะ
ใช่
นี่ถ้าไม่ถอดออกมาเนี่ยโอ้โหมันโตมันก็เหมือนภูเขาอะที่ต้นไม้ขึ้นได้ถูกไหมก็แบบเดียวกันน่ะ
มันเลื้อยขึ้นไป ภูเขาที่ต้นไม้ขึ้นได้
ก็คือภูเขาเนี่ยเราก็สงสัยว่าทำไมมันถึงได้แทงหินแทงอะไรขึ้นมาได้ถูกไหมก็
อ๋อแต่ภูเขามันก็มีพื้นที่ที่เป็นดินอยู่เยอะ
concept แบบเดียวกันนะถูกไหม ใช่ไง แต่อันนี้ก็เหมือนกัน
แต่นี่มันอิฐหินดินปูนทรายปนกันนะ
แต่เวลามันกินพวกไอ้นกมันไปหยอดลงไปปั๊บมันเจอพวกอะไรความชื้น
ความชื้น ด้วย
มีตะไคร่มีอะไรทั้งหลายเนี่ยจับเนี่ย
เป็นปุ๋ยอย่างดี
โอ้ใช่ไหมฮะ
งอกงามไต่ขึ้นมา
ใส่มันได้รับแสงแดดอย่างดีเลยด้วยถูกป่ะ
โอ้ไม่มีอะไรบดบังเลยนะได้รับอาหารเต็มที่
เออแล้วอ่านน้ำฝนฟ้าก็ตกเหมือนเหมือนมีการรดน้ำให้ด้วยนะ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยงอกงามดีในโบราณสถานต่างๆเนี่ย
อืม
จะเห็นเยอะเลยเมืองไทยเองก็มีนะ
ใช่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 
เมืองไทยเองก็มีแล้วทำยังไงอ่ะ
ใช่ ก็ต้องก็ต้องเนี่ยต้องถอนต้องต้องจัดการพวกนี้ด้วยถูกต้องอ่า
ต้องมีคนขึ้นไปปีนดูแลอย่างนี้เนี่ยนะโอ้เสี่ยงจังเลยแต่ว่า
ใช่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  เออ
ก็ต้องขอขอบคุณเขาอะนะที่พยายามอนุรักษ์
ใช่ใช่ใช่
โบราณสถานเหล่านี้เอาไว้ให้ดูงดงาม
เออของไทยเราก็จะมีปราสาทที่ไล่มานี่ตะกี้นี่เป็นเป็น
ยาวนาน อังกอร์วัด
อังกอร์วัดใช่ไหมฮะ
ในกัมพูชา
นครวัดนครธมถูกไหมฮะ
ค่ะ
ไล่มาของเรานี่ก็จะมีอะไรปราสาทพนมรุ้ง
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเป็นในชุดเดียวกันปราสาทหินพิมายเนี่ยมันอยู่ในเส้นทางเดียวกันหมดเลยนะ
ปราสาทเขาพระวิหารล่ะ
พระวิหารก็เหมือนกัน
ด้วยกันนี่ที่ที่เป็นปัญหาถกเถียงกันอยู่นะ
อีกด้านหนึ่งเออ ไล่มาจนกระทั่งมาถึงสีเทพ
อ่าฮะ
นี่ก็เป็นชุดเขาเรียกว่าวัฒนธรรมของขอมหมดเลยนะ
ทั้งนั้นเลย
ทั้งนั้นเลย
ทั้งนั้นเลยได้ได้
ที่ลพบุรีก็ใช่ที่ลพบุรีก็ใช่
ความ ความเชื่อมโยงต่อเนื่องกันมาแสดงว่า
ใช่ใช่ใช่มันจะมีโยง
อาณาจักรขอมสมัยนั้นนี่ก็
รุ่งเรืองมาก
รุ่งเรืองแล้วก็ยืดเยื้อเรื้อรังลามมาถึงประเทศไทยบางส่วน
เออ เขาบอกช่องแสงอาทิตย์ที่วันหนึ่งที่มันทะลุทะลุผ่านเนี่ยนะ
บุรีรัมย์ สิบแปดบันเนี่ยสิบแปดหน้าต่างหรือสิบแปดประตู
เออ ผู้ทะลุไปปั๊บนี่เขาบอกถ้ายิงจริงมันทะลุหมดทุกปราสาทที่พูดถึงนี่เลยนะ
โอ้โห
เอาเขาวางแผนก็ถึงขนาดนั้นนะเมื่อก่อนนี้นะ
เก่งจังเลยนะคนสร้างนี่เก่ง
ใช่ไหม มันเป็นภูมิปัญญาสมัยก่อนมันเป็นเทวสถานไง
เทวสถาน
ถูกไหม
แล้วก็มีความเชื่อกันนะว่าไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะเดินย่ำพรวดพรวดพรวดเข้าไปไม่ได้
ไม่ได้อืม
ต้องมีการถอดรองเท้าต้องมีการคารวะข้างหน้าก็จะมีบริเวณอาณาบริเวณที่คารวะเทพเจ้าขออนุญาตเข้าไปก่อน
ใช่ ใช่ เอออืม
ที่บุรีรัมย์เราปราสาทพนมรุ้งเรา
เออปราสาทเออ
ประมาณเดือนมีนาจะมีอยู่วันหนึ่งที่พระอาทิตย์เนี่ยจะตรงกันทุกประตูเลย
ใช่ใช่นี่แหละนี่แหละ นี่แหละนี่แหละ
สิบกว่าประตูอ่ะ
ใช่นี่แหละนี่แหละ
แต่พี่ไม่เคยเห็นนะใครเคยเห็นแล้วบ้าง
ก็เราเคยเห็นภาพที่เขาถ่ายมาดู
บอกกันหน่อย ใช่ใช่
สวยแต่ยังไม่ได้ไปด้วยตัวเองเพราะเรากะวันไม่ถูกกันนะ
ใช่ กะวันไม่ถูก
ใช่ไหม
มันมันเหมือนกับพระอาทิตย์เที่ยงคืนที่นอร์เวย์อ่ะ
เออใช่ไหม
กะวันไม่ถูกรู้แต่ว่าเออเออประมาณยี่สิบกว่าเดือนมิถุนาเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออหรืออย่างเงี้ยหรือหรือว่าแสงเหนืออะไรที่เขาไปดูกันเนี่ยนะ
อ๋อ
ใช่ไหม
ขึ้นก็ได้ไม่ขึ้นก็ได้ด้วยแสงเหนือ
เออยังไม่รู้บางทีอาจจะไม่เห็นก็ได้ถูกไหมฮะ
เออ นี่สิ่งเหล่านี้เป็นเขาเรียกว่าสิ่งมหัศจรรย์ของโลก
แต่ แต่บ้านเราก็ไม่น้อยหน้าจริงๆเราอาจจะไม่มีทุกสิ่งนี้แต่บ้านเราก็ยังมีไอ้ตัวสโตนเฮนจ์
อะ
สโตนเฮนจ์
กำแพงหินเนี่ยนะ
ไม่ใช่เสาหินนะเสาหินเหมือนที่ในนั่นนะผมก็ไปมาแล้วนะที่ลอนดอนนะนะ
อ๋อเสาหิน สโตนหินเอ่อสโตนเฮนจ์ของของลอนดอน
ของเราก็มีสโตนเฮนจ์ ก็คือกระเสาไอ้เสาเนี่ยเสาโฮปเวลฮะเสาไอ้ ไอ้รถไฟ
ปาเถอะ
รถไฟที่ไร้อนาคตอะ
เราก็นึกว่า
เหมือนกันคอนเซ็ปต์เดียวกันตั้งเป็นเสาหินเนี่ยนะเราเยอะกว่าสโตนเฮนจ์จริงที่เอาลอนดอนอีก
จาน หนาด้วยเยอะด้วยแต่สั้นกว่า สั้นไม่สูงเท่าเขาแต่ขึ้นมาเป็นแถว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 เหมือนกันเลยอุ้ยตายละ
แล้วทีวีทีเอาอะไรมาคุยอ่ะ
เอามาเหมือนกันแต่ว่าย้อนยุคหน่อย
เออ
พี่ไปรำลึกถึงตอนนั้นพี่จัดช่วงวันสุนทรภู่วันครูสุนทรภู่
อืมยี่สิบหกมิถุนา
ยี่สิบหก มิถุนาค่ะก็เลยรำลึกถึงโดยการที่เชิญครูบาอาจารย์ที่เก่งทางฝีปากกลอน
ฮะ อย่าบอกว่ากลอนเนี่ยนี่จะได้ดูกลอนดิอ๋อดวลกลอนกันเลยเหรอ
กลอน แล้วสดดวลกลอนสด
ไอ้เยอะน่าดูมาก
แล้ววิธีดวลกลอนสดในการเล่นเรื่องกลอนเนี่ยเขามีเยอะ
อ่า อ่า
เราก็หยิบกลอนจอหงวนมา
เออ
กลอนจอหงวนก็คือการมีคำขึ้นมาให้
เออ เออ
แล้วให้คนเนี่ยแต่งคำเอาเอง
โอเค
ไอ้แต่งทั้งบทเอาเองนะคะแล้วนี่ให้สองคนแต่งแข่งกันด้วย
อ่า เออ โอ้น่าดูน่าดู
นี่เราให้ผู้ชมเขียนไปแล้วก็จะมีกลอนเอ่อกลอนสักวา
ก่อนมืดอืม
กลอนมืด
อืม
แล้วก็มีกลอนสักวาสดทั้งนั้นค่ะด้วยครูบาอาจารย์ทั้งหลายใครที่ชอบนักเลงกลอนนอนเปล่าก็เศร้าใจมาดูรายการตอนนี้เลยไงดีไหม